BENZ C 200ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2009 ครับผม เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ Elegant ครับผมนี่เลยครับ ลูกยางนะครับผมไม่มีขาดไม่มีสึกไม่มีช้ำเลยนะครับ จอดในร่มตลอดครับคันนี้ตัวนี้นะครับ คุณลูกค้าบอกก่อนเลยนะครับ เป็นเครื่องดำฝาร่องแล้วนะครับผมคุณลูกค้าเขาหาเครื่องตัวนี้กันนะครับ เพราะ1เป็นเครื่องตัวใหม่ 2 เป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันแล้วครับผมประหยัดน้ำมันมากขึ้นเลยนะครับผม สวัสดีครับ ผมเข้มหัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับผม วันนี้นะครับผมได้รถดีรถใหม่รถสวยมา1คันนะครับผมคุณภาพดีคุณภาพเยี่ยมเลยนะครับ กับเจ้าคันนี้เลยนะครับ BENZ C 200ครับผมคันนี้นะครับเป็นปี 2009 ครับผมเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ Elegant ครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับผม มาเลยครับตัวรถรอบๆเลยนะครับผมคันนี้นะครับเป็นไฟหน้า Daylight Xenon มีมาให้นะครับผมระบบเซ็นเซอร์นะครับผมมีมาให้รอบคันเลยนะครับผมโคมคิ้วโคมเมี่ยวนะครับผมมีให้รอบคันเช่นกันครับผมนี่เลยครับ สวยๆเงาๆงามๆเลยครับคันนี้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็มีมาให้แล้วนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ รถจอดในร่มตลอดเลยนะครับผมนี่เลยครับลูกยางนะครับผมไม่มีขาดไม่มีสึกไม่มีช้ำเลยนะครับ จอดในร่มตลอดครับคันนี้ มาเลยครับมาดูรอบๆกันเลยนะครับ รอบๆนะครับผมจะเป็นไฟท้าย LED นะครับผมมีระบบเซ็นเซอร์มาให้รอบคันนะครับผมนี่เลยครับเหมาะสะดวกในการจอดในการขับขี่เลยนะครับผมเขียวคมเมี่ยมนะครับเงาเงางามๆเลยครับผม เป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับเงาฉ่ำทุกชิ้นเลยนะครับผม โอเคครับไปชมภายในกันเลยนะครับ ภายในนะครับคุณลูกค้าออปชั่นของเขานะครับจัดเต็มไปเลยครับเบาะหนังแท้นะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับผมมี memory เบาะมาให้ด้วยนะครับทั้งหมด3จุดนะครับผมชุดคอพวงมาลัยอำนวยความสะดวกนะครับผมพวงมาลัย multifunction ครับผมระบบล็อกความเร็ว cruise control ครับคอพวงมาลัยนะครับผม ปรับสูงต่ำนะครับยืดหยุ่นด้วยไฟฟ้านะครับผมตรงนี้มีมาให้ด้วยครับผมไปชมเบาะหลังกันนะครับ เบาะหลังนะครับผมมีมาให้ในแอร์หลังนะครับผมเย็นๆฉ่ำๆแน่นอนครับนี่เลยครับผมแอร์หลังนะครับผมไปชมท้ายรถกันต่อนะครับ ท้ายรถนะครับคุณลูกค้าบอกเลยครับกว้างเป็นเมตรเลยครับผมใส่อุปกรณ์ของใช้นะครับได้เยอะกันเลยทีเดียวครับผมและอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับออกจากศูนย์นะครับผมออกจากห้างป้ายแดงเลยนะครับยังอยู่ครบเลยครับผม สวยสดแน่นอนครับไปชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ โอเคครับ มาชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ คุณลูกค้าบอกก่อนเลยนะครับ เป็นเครื่องดำฝาร่องแล้วนะครับผมคุณลูกค้าเขาหาเครื่องตัวนี้กันนะครับ เพราะ1เป็นเครื่องตัวใหม่ 2เป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันแล้วครับผมประหยัดน้ำมันมากขึ้นเลยนะครับผม รถนะครับผมไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นเลยครับผมหัวน็อตสวยๆนำงานครับ ไม่มีรอยรื้อไม่มีรอยไขไม่มีการขยับเลยครับผม คันนี้นะครับผมขอแนะนำคุณลูกค้าเลยนะครับ เป็นรถผู้บริหารที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับผมขับง่ายสะดวกสบายครับ เป็นรถที่กระทัดรัดครับผมขับคล่องตัวแน่นอนครับ มาในราคานะครับผมจากปกติครับ 338,000 บาทเราไม่ขายครับผมราคานั้นครับ เอาส่วนลดไปเลยครับผม 20,000 บาทครับผม เหลือเพียงนะครับ 318,000 บาทเท่านั้นเองครับผม โอเคครับสำหรับคุณลูกค้าสนใจรถคันนี้นะครับจอดอยู่ที่เต็นท์รถบ้านมงคลนะครับผม เดี๋ยวโทรมาได้นะครับ หรือ add ไลน์และโทรวิดีโอคอลเพื่อที่จะชมรถตัวจริง ดูเล่มตัวจริง ดูชุดโอนตัวจริงทั้งหมดทั้งหลายแหล่ของคันนี้นะครับ เดี๋ยววิดีโอคอลคุยกันสดๆได้เลยครับผม โอเคครับสำหรับรถบ้านมงคลนะครับ อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกครับผมอยู่ใกล้ๆกับสายใต้ใหม่ครับ ใกล้ๆกับห้างเดอะมอลล์บางแคครับ ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกับสมาคมชาวปักใต้ครับผม มาง่ายสะดวกสบายรถไม่ติดครับ อย่าช้านะครับผมคันนี้นะครับ สวยสุด งดงามที่สุดเลยครับคันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ